หาบเล่นหาบนั่นย่างย่างเล่นนะย่างไหวขนาด เอามือนี่ต้มบ่น้ำนี่ดื่มเลยบ่
เป็นต้มตัวเป็นแม่ง่อย
เออ
ง่อยเลยเนาะแล้วแหละ ขึ้นเฮือนนี่เฮือนเจ้า อ๋อขึ้นเฮือนแล้ว
มาเขตชนบทเขตนี่นี่สอนแต่เคาะงูเคาะควายทุกคน <laughs> ทั้งถือทั้งพายทั้งหิวเนาะ
ห้อยยิ้มละวัน
เอาสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมนะ วิดีโอนี้ก็เฮา พาทุกคนมา เที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวชนบทนะทุกคน นั่นก็คือหมู่บ้านต่างอะไรเหนือ บ้านต่างอะไรเหนือเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ขึ้นกับ จุดชุมต่างอะไรเมืองนอกแขวงสะหวันนะเขตเดี๋ยวพาทุกคนมา เลาะเบิ่งวิถีชาวบ้านยามเที่ยงนะทุกคนนะตอนนี้ก็เวลาอ่า สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วทุกคน อ่าหมู่บ้านเงียบสงบ <laughs> ชาวบ้านเพิ่นก็ไปให้ไปชวนเพราะว่าฤดูกาล อ่า เฮ็ดให้นะชาวบ้านกำลังชักเข้าให้ เขาก็เป็นชนเผ่าโตชนเผ่าเดียวกันนะเฮ็ดให้อยู่แคมป์บ้านคือคอยว่าทุกคนเขาเจ้าห้องบ่ปิดห้องประตูตัวนี้คือชีแม่น เข้าหมดแล้วตามเบิ่งนี่ ประตูบ่ปิด แต่วันในตัวนี้นี่ยังปิดแบบนี้ ปิดกะ ปิดบ่ได้ใส่กุญแจนะทุกคน <laughs> ย่านแต่นกงูเข้าไปเอานะแต่ว่าเรื่องคนนี่เขาบ่เอาอยู่แล้วเพราะว่า เขาย่านประเพณีผิดฮีตคือคอยว่าเลยทุกคนเขาก็ประเพณีเดียวกัน นี่หูตัวที่คอยว่าทุกคนเขาเฮ็ดหัวมันนี่ก็แบบนี้เลยได้ อืม อันนี้เป็นชนเผ่าตะโอ้ยเอกลักษณ์ แบบนี้แบบหนึ่ง ที่ว่าเขาเฮ็ดหู เฮ็ดอ่าเฮ็ดแค่พักเฮ็ดชวนมันชวนหยังก็เขาคังยันแบยันหยังเขา เอาไปทำลายเครื่อง ปลูกของผังของเขา ของเขานะอยู่นี่เนี่ยชาวบ้านเพิ่นก็ปลูกมันนี่มันกำลังงามแล้ว คุณแต่ว่าบ่กว้างนะตัวนี้นะเป็นชวนแค่บ้านชวนที่ว่าน้อยๆนะทุกคน <laughs> ถังใหญ่ดำตัวนี้นี่ชาวบ้านตวงน้ำมากิน น้ำดื่มของชาวบ้านจะดื่มน้ำจากหางลิ้นนี่แหละเวลาฝนตก นี่ทุกคนนี่ เต็มอยู่แล้วนี่ น้ำนี่ดื่มน้ำอยู่นี่เอ้ยหมดเลย
ตามเข้าบ่ ตามเข้านี่ว่าไหนๆก็กรอกชะรอ แม่นบ่ อ๋ออยู่เฮือนตามเข้าเนาะ พ่อแม่
เอาใกล้กินข้าวแล้วนั่งนะใกล้กินแล้วนะนั่งนะใกล้กินข้าวแล้วเฮียเลย
ด้วยจ้า ตำเข้าด้วยมือ ครกก็จะมีอยู่สามหน่วย
เก็บเอา
เข้าไหบ่เข้าไหบ่เข้าหน้าโดยใช้ได้บ่อ๋อน้องคนเว้าไม่ได้เนาะถามเข้าไหบ่บ่แม่นโดยใช้ได้บ่เออ
<laughs> เขาบอกเข้าใจ
นี่สำหรับเจโอ้เจ้าก็ต่ำได้เนาะเห็นบอกซ้ำนี้ต่ำเข้าได้เลยได้เฮ็ดวิต่างพ่อต่างแม่พ่อแม่ไปให้ปีปัวเปาะชะไรอ๋อเจ้าเราอยู่เฮือนต่ำเข้าท่าตอนแรกนึ่งเข้าไว้เนาะ
อืม
ค่อยโดยบ่แมลงบ่คกเจ้าก็น้อยๆต่ำเธอละกระยังเธอกระยังนี่อืมแล้วแหละขึ้นเฮือนนี่เฮือนเจ้าอ๋อขึ้นเฮือนแล้วบัดเกิดมาบ่ทันน้องเพิ่น
ทั้งถือทั้งพายทั้งหิ้วเนาะ
อืมห้อยยิ้มเราหวานหวานมีเสน่ห์แต่น้อยนะอ๋ออยู่เฮือนเฝ้าเฮือนเนาะ
อันนี้น่ะเป็นหยัง
เกียดง
ใส่ปลาอะไรทุกคน
คอยด้วยบัดตะเบอเบอคอยด้วยทักหนึ่งเท่าท้าพ่อแม่
กับ กับดักใส่ปลามีหยังเขาเอิ้นเนี่ยตัวนี้นะ
อาลูกบ่แม่นยัง
ใส่ปลานี่นะภาษาลาวเฮาน่ะมันหยังตัวนี้นะ
อีตะกร้าบ่
บ่จักชื่อมันได้ภาษาลาวเฮาเอิ้นหยังนี่จันบ่แม่นจันนี่
ตุ้มล่าง
ตุ้มล้านนี่โอ้
อันบ้านนี้เป็นเผ่ามังกรหรือเผ่าโต้ย
เอาตัวโอ้ย
เผ่าโต้ยกันเนาะ
เออ
บ่เผ่าโต้ยบ่ล่ะเออเผ่าโต้ยกันเนาะ
มีเครื่องปั่นมัน มีเครื่องปั่นข้าวอยู่นี่เนาะโอ้
ใกล้จังหลายเนาะ
แม่นเฮือนหลังนี้นี่สิมีหน้าเด้อทุกคนมีจักรปั่นข้าวกวาดเฮือนบ่นาง
กวาดเฮินบ่แม่
โอ้ไม่พ่อยก็มัดเอาไปนั้นเลยเนาะ <laughs> อยู่เฮือนผู้เดียวพ่อแม่ไปให้
แปะดงบ่อ๋อ
ให้อยู่ชายไกลบ่อยู่ผู้พุ่นบ่เจ้าบ่ได้ไป เอาน้องบ่อยู่เฮือนน่ะเผาเฮือน มีแต่เงือกโหอย่างเดียว <laughs>
เกียดง
เล่าก็ยิ้มหวานขนาด
นางเอก
ชื่ออะไรเจ้านะนาง
จะเป็นสาวจะเป็นสาวงามในหมู่บ้านแล้วต่อไปนะ
ฮะวิชาโอ้เข้าโรงเรียนบ่เจ้ากะโอ้ถ้าพยายามเข้าโรงเรียนเพิ่นก็ไปเข้าโรงเรียนนะ
นางเพลวะ นาง
วิชา
ฮะ
วิชา
วิซ่า
อ่า
น้องวิซ่าอายุเจ้าจักปีเลย
สิบห้า
สิบห้าปี
อ่า
อ๋อคนน้อยซื่อเนาะแต่อายุยืดแล้วเข้าเฮียนห้องเลยแหละปสาม
โอ้เข้าโรงเรียนช้าปกติในสิบห้านี่จะจบมจบประถมแล้ว
อืมเออเราซอยเวพ่อแม่อยู่เฮือน
เข้าโรงเรียนในบ้านนี่บ่อ๋อ
น้องวิซ่าวิซ่าภาษาลาว <laughs> วิซ่า ยิ้มหวานแต่น้อยเนาะ
ได้ยังกิน นางอยู่เฮือนผู้เดียวนี่ได้อาหารนะ บ่มีอาหาร
หากินผักจำแจ้วเนาะ ไม่ได้ไปช่วยบัง
พ่อแม่ในค่ำผมบ่อยากมา
คำเนาะเศร้าเลยจู เอาน้องคน เว้าได้มีหลายฟังได้อยู่แต่เว้าไม่ได้พอได้แต่เงือกหู ไปตักน้ำอยู่สิเลย เยิงบ่ เออตอนแรกจะได้ไปตักอยู่พุ่นแล้วเนาะ
เจ้ามีอ้ายเอ้ยน้องจะคนนาง น้องเจ้าแชมไม่ใช่ชนะ
ไปทางไหนบัดนี้ ไปเล่นอยู่พุ่น
เราบ่เข้าใจปานใด <laughs> เพิ่นเว้านะ เอา ไปแล้วทุกคนเผาเพื่อนพ่อแม่ไปให้ไปชวน โอ้บรรยากาศพุ่นคือฝนจะตกทางนั้น วิวดีขนาด <laughs> อาบน้ำบ่แม่เท้า
เออ
ซักเครื่อง
เออ
บ่ได้ไปให้มื้อนี้
บ่
แล้วแล้วบ่
ยัง
ผู้เฒ่าอยู่เฮือนเนาะ
เออ
เอาหลานบ่ บ้านเจ้า
เออ
นี่บ้านเจ้าคือเลี้ยงหลานเอาหลาน
คือสินักเนาะเพราะว่าเครื่องเปียก <laughs> ใช้เฮือนน่ะ
นี่แหละ
โอ้อยู่ไกลๆนี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าบ้านตั้งอะไรเหนือเนาะ
เออ
มีสองตั้งอะไรตั้งอะไรเดือกับตั้งอะไรน้ำ
ตัวนี้เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ พอบ้านตั้งอะไรเหนือนี่ยังบ่ทันได้ไฟฟ้านะทุกคนชาวบ้านก็จะใช้ตัวนี้ แต่ก็ใกล้ละนี่ได้ลักแล้วทุกคนลักมาแล้วนี่ ฝั่งลักไฟฟ้ามาแล้ว กำลังได้ลัก ฝั่งชาวใหญ่มาชาวน้อยกำลังตั้งมาพุทธพูน นะ อีกบ่โดนคาดว่าปีหน้าน่าจะได้นะไฟฟ้านะ แต่ว่าสัญญาณนี่คาดคือกันบานนี่ คาดคือคืนบ่อนติดบ่อนบ่
จากบ้านน้ำนี่เบิดบ้านนี่ มุ้ยได้บ่
บ้านป้าอยู่รุกุย
อ๋อคือกันนี่เลยเนาะ
มาเตติ
สาม
ป้ายกติ
เด้อง่อยเอ้ยหน่อยบ่
ง่อยเด้อในเลย
ง่อยเด้อในไอ้ใส่เอ้ย
สามบ่อนเนาะ
สามบ่อนสี่บ่อน
อืม โอ้น้องน้อยเพิ่นก็ตั้งน้ำน้ำเต้าพร้อมหาบนะเนาะ
อร่วย ตักเสื้ออร่วยยังมีอร่วยอยู่เนาะ เฮ็ดเขาเจ้าก็เปิดค่อยๆเห็นดิสบายเขาโต
เออ เปิดแห้งจาก
เปิดแห้งแล้วมันเฮ โอ้ในได้น้ำเต้าตักน้ำเย็นครับเอ้ยนี่
เต้ามันนำนำน้อย
ยังแต่อันเดียวเนาะ อันนี้อันตองเชื่อ
โอ้จะบ่ได้อันนั้นได้ตองเอาไปนั้นเลยเนาะ
เอามุงเอามุงมาตองเอาสิ ตองขี้เยอะมีเฮอขี้เยอะขี้ดินทรายลงไหลลง อ๋ออันนี้คือไอเดียอันที่สองมาคือโซลายเขตอันชายแดนแถวเจียงตูบบ้านนาแต่ก็เขาเขาตักเอาแบบนี้นะบัดแล้วมันมีตู่นึงคือมันคือคือปีงก็เอิ้นว่าเลือ
ตัวรักแด้บ่
เออดักแด้แต่มันมันลักษณะต้นโตมันคล้ายๆคือปีงนะ แต่มันแปะมันมันเหนียวมันยาบกว่าปีง
อืม
และเวลานั้นโซลายเขาเจ้าดื่มน้ำเนี่ยมันจะเฮาหูดังมันจะฝังตัวอยู่ในหูดังมันก็จะเริ่มเติบโตอยู่ในหูดังเลยถ้าว่าเฮาเฮ็ดในนี้ถือว่าปลอดภัยได้ เห็นบ่
อืม
อ่าถ้าเขาโต้งเขาตองแบบนี้ถือว่าปลอดภัย
เอามือนี่ต้มบ่น้ำนี่ดื่มเลยบ่
เป็นต้มตัวแม่ง่อย
เออ
ง่อยเลยเนาะ
บ่ได้ต้ม
อ๋อเมื่อเราดื่มเลย ง่อยเลยเลยแมันดื่มกินเลยนะไม่ได้ต้ม ผู้น้อยก็ตักซ้ำผู้น้อยเขาเจ้าจะเอากระตุกกระตุกน้ำดื่มกระตุกน้ำเป๊ปซี่เขาเจ้าจะมาตัก เอามาผองน้ำเซอร์แล้วก็หาบมือตามเพื่อแห้งเขาห้ามได้ อยู่บ้านนี้มีมีมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตคือโซนบ้าน บอนเฮาที่เฮาเริ่มเฮาเริ่มต้นเฮามาจากบ้านนี้ ปึ้งอ้าวเพื่อที่จะเต็ม แล้วก็หาบมือเขาเจ้าจะไม่ได้ใช้กระตุกใหญ่ จูแต่สไลด์แล้วเจ้าเนาะ อืม
ได้เนี่ยกระดาษหนักโก
เออกูมกูมมาแต่สไลด์แล้วแบะฟืน
ไม่ยายปะทายอะไก่เอ้ย
อืม
อาบน้ำเลยบ่ปล่อยเด้อเลย
เราหาก็มาแต่ให้เบิ่งในบ้านแล้วนะ <laughs> เราเบกกันนั้นคือสิแม่นเบกพืชเนาะ
โดนอุ้ยเอ้ยเนาะ
เออ
แล้วเราบอกชักเข้าให้นะ
อยู่เออ
ยังหมดแล้ว
เออยังบ่แล้วเนาะมากูเอียโล
น้องมาคุยน้องมาคุยแล้วน้องคนไม้แล้วว่ะ
คนใหม่
โอ้ชุกสลอมาเลยบาด
สบายบ่ได้ห้ามน้องไปเท้าเช้าชุกเอา
ชุกสลอเลยเนาะบาดนี้เนาะ
ยึกใช้คู่เอาตัวนั้นกันเนาะเฮ็ดเอา <laughs> นักหลายเติบตามเบิ่งนี่ ได้ประมาณสิบปลายโลพู้นแหละกว่าแล้วนะ ทางหลังนั่นก็เจ็ดแปดตุก น่าเต็มเนาะ เต็มแล้วบานนี้ เปิดเพลงเร่งนะ เฮ็ดคือสินักเนาะ <laughs> หลายลูกได้นี่ก็เถอะน้องเอ้ย โอ้เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ความดุมัน ของชาวชนบทในนี้น้อยๆก็ยังเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่พ่อแม่ไป ในเวลาที่พ่อแม่ไปให้ไปสวนเพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้ บ่ได้อยู่หลานนะทุกคนเลี้ยงน้อง นึ่งข้าวตักน้ำทาพ่อทาแม่มาแต่ ให้แต่ชวนกับน้ำก็บ่ได้คาดในเฮือนนะเฮ็ดอึกโอ้ <laughs> ยิ้มได้หรอกอ่ะ <laughs> อึกเลยยิ้มได้หรอกโอ้ไปแล้วพุ่นโอ้หาบเล่นหาบนั่น ย่างย่างเล่นนะย่างไหวขนาด <laughs>
ไว้เนาะมีมีคนเฝ้าเนาะ
ลูกค้าบ่หลายก็ปิดไว้ถ้าคนมาซื้อลูกค้ามาซื้อจะเปิด <laughs> คือบ่เปิดไว้เลยนี่
แม่ปลูก
อ้าวเครื่องลายเยอะขึ้นว่าบ่มีเครื่องพุ่น เครื่องเต็มหานอยู่พุ่น โอ้
ยัง
เออยังยังยัง
ตุกเหล้าที่ตัวนั้น น้ำบ่
เอาสองตุกไหม
<laughs> ขึ้นว่าเอาเหล้าเข้า
น้ำดื่มกาสายผู้หลวง
อืมมาแต่บ้านดงเนี่ยตัวนี้
มันโด่งสวัสดิ์ ตุกหนึ่งสิบพันนี่เนาะ
อืม
จิตงิน
เออ
อ่าสิบพันเงิน โอเค นะ อย่างซีได้สิบพันเงินได้ทำนี้แล้วมาเขตชนบททุกคน ซื้อน้ำดื่มกันก่อน
อ้าวประตูนี่นักได้นี่ป้าได้
เราลงเองได้เนาะเหินเรา
<laughs> ไปเปิดเบ้บ่ โอ้ปล่อยเบ้ได้เวลาแล้วทุกคน <laughs> สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเขาจะเปิดแบปล่อยแบเลี้ยงบ่นี่หรือปล่อยไปเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเนาะ โอ้ได้แบหลายเนาะช่องชี้หก
ไตรลาย
แปดสิบสิบสองบ่ มันบังตัวนั้นก็บ่เห็น คือที่มันสิบสองตัวมันบังนะนับบ่ อันนั้นทุกคน
แดง
แกในข้อมันเลยเนาะ <laughs> ปล่อยไปไปไหนเลย มื้อแรกมันมาเองบ่ไปไล่เอาบ่
มาเองแหละ
เออจื้อคอกแล้วนะ คักเชียงคองูคอควายทุกคนกลงกลงกลงบ่เท่า แถวนี้ แต่ว่าบรรยากาศตามกลางบ้านนี่เป็นเดินหญ้ามาเลยทุกคนพูนบ่เลี้ยงงูเลี้ยงควายนี่เป็นเดินหญ้าไปเลย คักหรือบ้านนี่ แต่บ่ฮู้ว่ายามฝนมันสิเป็นโบกเป็นตุ่มหรือบ่แถวนี้เพราะมันเป็นหนองเป็นดินต่ำนะบ่นี่ทุกคนนี่ มังนี่คือสิแม่นน้ำอังน้ำหงนะแถวนี้ อืม งูควายของชาวบ้านก็ปล่อยเลยเนี่ยตามบ้านเนี่ย ป่าตัวมองของชาวบ้านนี่ มองนี่มีหลายระดับปอห้างนี่ทุกคนคือสิแม่นป่ามานป่าใหญ่ได้มองนี่พี่ ฮะ ลมฝ่ามือนี่ ฮะสามนิ้วสี่นิ้วลมฝ่ามือเลยนะ <laughs> มองนี่ มองดักปลาใหญ่ตัวนี้ตัวนั้นเป็นมองขี้ตัวนั้น บ่ใหญ่ปานใด ชาวบ้านก็จะลงหาปลาอยู่เชละนองนี่แหละใกล้ๆนี่ทุกคน ไปนี่บ่พอห้าร้อยเมตรก็ฮอดเช บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ทุกคนเราสังเกตเบิ่งต้นไม้กินมากนี่ ชาวชาวบ้านปลูกไว้นี่หลายมีแต่ต้นใหญ่ๆ ถ้าเอาเป็นบ้านเขาตั้งไม้นี่ จะเป็น ต้นไม้ที่ว่าน้อยอันนี้เป็นเสาไฟฟ้ากำลังเข้ามานะ อีกบ่โดนชาวบ้านก็จะได้ใช้ไฟเลยทุกคนอันนี้เป็นเสาเสาไฟน้อย เสาน้อยเขาย้ายไปตาม กลางบ้านนะ แต่ว่าชาวน้อยนี่จะเป็นชาวบ้านขุดเองนะทุกคน ชาวน้อยนะถ้าเป็นชาวใหญ่ตามแนวไฟไปตามเส้นทางแหละ ถือว่าพวกบริษัทอาบริษัทเขาจะขุดเอง คอกไก่ของชาวบ้านจะแตกต่างกัน กับคอกไก่แถว ทุ่งเพียงเฮา แถวชนเผ่าผู้ไทยนี่เขาจะเฮ็ดติดดินเลยทุกคน เฮ็ดอ้อมทางดินเลยทางลุ่มเลยให้ เป็ดอยู่แต่ว่าเขานี่เขาเฮ็ดห้างแบบนี้ให้ไก่ขึ้นเฮ็ดกระไดให้มันได้ ตอนแรงไก่เขาจะขึ้น <laughs> ทางนี้ยังบ่ทันปล่อยแบะ <laughs> สิบเอ็ด สิบสองโมงยังบ่ปล่อยแบะ ผู้ปล่อยก็ปล่อยแล้ว ทางนั้นนี่ต้นพร้าวหลายแต่ว่าบ่มีเฮือนน่าจะเป็นบ้านเก่าดอนนั้นแถวนั้นนี่ น่าจะเป็นเฮือนเก่าทางพุ่นทุกคนพูน พุ่นต้นพร้าวหลายดิโอ้ แม่นสิบปลายต้นอยู่ฮอดชาวต้นบ่ได้ผู้เลาะไปถึงโอ้ น่าจะเป็นบ้านเก่าทางนั้น
ขับรถเป็นแล้วบ่
เขตนี้เป็นรถนิยมใช้นี่คือรถไถชิง
โควิดบ่นี่
ใช้บรรทุกแก้โลแก้ฟืนแก้มัน
นะขับเคลื่อนที่ล้อบ่นี่
สี่ล้อแล้วตัวนี้ขนาดใหญ่
บืนเนาะ
อ่า
ขับรถบ่เป็นบ่ขับรถ นี่สาวน้อยยิ้มงามแท้สาวน้อย อีกเส้น เออดงอีทแอมบ่ เด็ก เอาน้องบ่
เอาหลานบ่นะน้อง
น้อง
น้องหรือหลาน น้อง
อ๋อโหนอนอยู่ปีพุ่น กลางมุ้งเฮอข้างในเนาะ
แนวพันธุ์เข้ายังอันนี้นะ แนวพันธุ์เข้าได้ อามาได้ใช้ก็แนวพันธุ์เข้าอันนี้นี่ นี่
ชื่อเอา
อ๋อ พันข้าว ข้าวให้หรือข้าวหน้านางนี่ ข้าวหน้า นี่แม่นและมีหน้าและมีรถไถนี่ มีรถไถหน้าเดินตามพูนมีจักรปั้นเข้าอีกได้ทุกคนโอ้ มาเขตชนบทเขตนี้นี่ชอนแต่เคาะงูเคาะควายทุกคน <laughs> ตัวนี้กลองกลองกลองนี่เขาเอิ้นมากะโลงตัวนี้ <laughs> ภาษาบ้านเขาเอิ้นมากะโลง ตัวนี้นี่เคาะตัวนี้นี่ตัวอยู่ในคองูตัวนี้นี่เขาเอิ้นเคาะ แต่ภาษาชนเผ่าตัวนี้เขาก็บ่ฮู้กันนะตัวนี้เคาะ อ่า ตัวนั้นก็มากะโลงอยู่นู่นตัวนั้นก็โลง <laughs> แขนมากะโลงแขนเคาะอันนี้เคาะตัวนั้นก็ มันจะมีมะกะโลงมีเคาะมีคิกมีมะกะลิง นี่พักกระปูแค่นี้เลยทุกคนเห็นห้างปลูกวันนี้เวลาอยาก มีอาหารการกินนี่ก็ได้ใช้ลาบใช้ก้อยกับเด็ดเอาในนี้เลยนะจะไม่ได้ลงหอดสวนนะ <laughs> ก็ดี นำ เฮาใช้เฮาอย่างก็มันเหลือนั่นก็ทอกหดพักในนี้จะบ่ได้ทอกทิมละลา